สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาไล่ความชื้นของไม้นะครับ ไม้ที่เปียกฝน นะครับ ไม้เปียกจากน้ำฝนนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดเปียกมากนะครับ แบบชื้นๆ ทีนี้เราจะไล่ความชื้นออกจากไม้ก่อนเผานะครับ ทั้งที่ไม้เราใส่ในถังเรียบร้อย แต่เราก็จะไล่ความชื้นได้นะครับ วิธีก็คือเราก็เอาไม้ท่อนเล็กๆเนี่ยลงไปในท่อ ให้เต็มท่อเลยนะครับ ใส่ไปในท่อให้เต็มท่อเลย แล้วเราก็เผาจากข้างบนลงไป ควันก็จะน้อยนะครับ เผาจากข้างบนลงไป เผาทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ โดยไม่ต้องไปทำอะไรมัน คือเราก็เผาเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาจะหมดท่อนี้พอดี ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนเผานั้นอย่าให้ไฟมันหล่นลงมานี่ก็พอ <laughs> มันจะติดก่อนนะครับ เราจะเปิดฝานี้ทิ้งไว้ ตอนเผาอยู่แรกๆก็อาจจะปิดฝาไว้ก่อน พอไหม้ลงไปข้างล่างนิดนึงแล้วก็ถอดฝาออกก็ได้นะครับ ให้ความชื้นมันระเหยออกไปครับ นี่ครับใส่ลงไปอย่างนี้ ครับ ก็จะเต็มถังแล้ว เต็มท่อแล้ว ทีนี้เราก็ทำการจุด ให้มันค่อยๆไหม้ลงไปไหม้ลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หลังจากไฟไหม้หมดแล้วเราค่อยมาปิดฝานะครับ เอาดินเหนียวอะไรใส่ฝา แล้วก็เผาอีกทีนึงเผาข้างล่างครับ ไม่เสียเวลาครับ เราก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย แค่เราใส่ไม้ลงไปในท่อแป๊บเดียวแล้วก็จุดไฟข้างบน วิธีนี้ช่วยได้ครับ ช่วยในการเผาไม้ที่เปียกชื้นเปียกน้ำฝนได้ครับ เพราะ ถังนี้อยู่กลางแจ้งนะครับ ลองเพื่อนๆลองทำดูนะครับ ได้ผลดีครับ ผมทำมาแล้ว นี่ครับจุดอย่างนี้ จุดตรงกลางไล่ความชื้น ตอนนี้เพิ่งเริ่มจุดนะครับ ไฟยังไม่ติด อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็จะหมดนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ปิดฝานะครับ ตอนแรกว่าจะปิดฝาไปก่อนไม่ปิดแล้วครับ มันไม่น่าจะหล่นใส่เพราะผมอยู่ที่นี่ คอยดูนะครับ ถ้าไฟติดแล้วก็จะไม่มีควัน เอาไล่ความชื้นออก หมดท่อแล้วค่อยมาปิดฝากันครับ